เอาละครับก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม Hom Huayai นะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเซิร์ฟมหาชน4 King นะครับ ที่ ทุกคนรอคอยมานานนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมจะมาสอน โหลดตัวเกมก่อนนะครับ เพื่อเตรียมความพร้อมในการไป run เซิร์ฟไปแบบ เฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วในเซิร์ฟมหาชน4 King กันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ทุกคนต้องเข้า Discord ของมหาชน4 King ก่อนนะครับ เป็นรูปหน้าตาอย่างนี้ครับ มหาชน4 King แล้วทุกคนก็เลื่อนไปที่วิธีการดาวน์โหลดครับ อันนี้ช่องใหม่จะอันนี้ช่องเก่า ทุกคนจะมีลิงก์อยู่ 2 ลิงก์นะครับ ก็จะเป็นลิงก์ MTA นะครับ แล้วก็ลิงก์ตัวเกม GTA San นะครับ ก็อย่างแรกเลยนะครับ โหลดตัวนี้ นะครับ MTA ก่อนนะครับของผมเป็น Windows 10 นะครับ Windows 10 ขึ้นไปนะครับ ใครใช้ Windows 7 ก็โหลด Windows 7 นะครับ ส่วนผมใช้ Windows 10 นะครับ ผมก็โหลด Windows 10 นะครับ ต่อมานะครับ เราก็มาโหลดตัวเกมกันนะครับ เรียบร้อยครับแล้วหลังจากนี้ทุกคนก็ รอมันโหลดเสร็จนะครับ พอโหลดเสร็จเดี๋ยวผมกลับมาครับผมสำหรับคนที่โหลดทั้ง 2 ไฟล์เสร็จแล้วนะครับ ก็ ให้คุณเลือกไฟล์ตัวเกมก่อนนะครับ แล้วก็กดไปที่WinRAR extract file เลือก เขาเรียกอะไรนะ เลือกไดรฟ์ที่เราจะลงครับ ผมเลือกไปไดรฟ์ E นะครับ แล้วกด new folder นะครับ แล้วก็กดโอเคครับ มันจะสร้างโฟลเดอร์ของตัวเกมให้เลยนะครับ ต่อมานะครับ ในเมื่อเราแตกไฟล์ตัวเกม GTA San เสร็จแล้วครับ เราก็จะมาลงตัว MTA กันเลยครับ ก็กดดับเบิลคลิกไปที่ตัว MTA นะครับ แล้วก็รอให้มันอัปเดต packing เอ้ย unpacking data นะครับ ให้ครบ 100%นะครับ ก็ 100%แล้วครับ ก็ให้กด next นะครับ กด yes ครับ มันจะขึ้น อีกหน้าต่างหนึ่งนะครับ ให้เรากด yes ไปนะครับ จะเป็น pop up นะครับ ซึ่งไม่แน่ใจว่าทุกคนจะเห็นหรือเปล่านะครับ โอเค ก็รอ set up ให้ครบ 100%ครับ ต่อไปก็กด I agree นะครับ ไม่ต้องอ่านก็ได้ครับ แล้วแต่ครับ เพื่อความสบายใจของแต่ละคนครับ กด next ไปครับ อันนี้มันจะให้เลือกที่อยู่ของตัว MTA นะครับ ผมเลือกเป็น default นะครับผม อันนี้มันจะให้เลือกไฟล์ตัวเกมนะครับ ที่เราแตกไฟล์ไว้นะครับ ตอนแรกผมเลือกไว้ที่ drive E เนาะครับ ก็จะไปที่ This PC นะครับ This PC drive E นะครับ แล้วก็เลือกโฟลเดอร์นะครับ GTA San นะครับ แล้วก็กดโอเคครับผม แล้วก็กด install ครับ ในเมื่อรอจนเสร็จนะครับถ้าเกิดดาวน์โหลดจนเสร็จแล้ว เราสามารถเข้าไปเล่นในเซิร์ฟต่างๆ ได้เลยนะครับของผมโหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมพาเข้าเซิร์ฟผมนะครับ เนี่ยที่เนี่ยเราก็เลือกเซิร์ฟเล่นได้เลยนะครับ แล้วก็พิมพ์ Thailand ตรงนี้ไปนะครับ มันก็จะขึ้นเซิร์ฟไทยมา ถ้าเกิดลบออกก็จะขึ้นเซิร์ฟต่างๆนานามานะครับ แล้วเราก็เข้ามาสู่ในหน้าล็อกอินของมหาชน4 Kings นะครับ วันนี้เราก็มี spoil แค่นี้แหละครับ ก็จะให้ดูแค่สมัครนี่ครับ เข้าสู่ระบบนี้นะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ